ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้พี่บุญส่งนะคะ มาเล่นกับน้องตะวันด้วยนะคะ เต้นให้โชว์ให้น้องตะวันดูด้วย ตะวันเกาะติดแต่พี่เขาเลยนะคะ วันครับ แน่แน่ตัวเองงาเล็กนะลูกอย่าไปทำใส่พี่เขานะ โอ้โห พี่บุญส่งพ่อหนุ่มลูกงาม วันนั้นทำงาหักนะคะ พี่ควานออสเก็บงากระเด็นของพี่บุญส่งได้ค่ะ แตกเยอะเลย งากระเด็นหักได้เยอะไหม
ได้เยอะครับพี่
ได้เยอะ
เอวแห้งๆเลยครับ
ได้เยอะแห้งๆเลย
เอามาเต้นให้น้องตะวันมึง
เต้นน้ำอะไรละ
เต้นเลยไปเอาพี่ลงมาพี่ มาลงมา มาพี่ลงมาพี่มา
เต้นโชว์หน่อยเร็วแม่ FC ดูหน่อยบุญส่ง
เต้นกันเลย
ตะวันยืนอย่าบังสิลูก
เต้นกันเต้นดิเต้นดิ
บุญส่งโชว์แล้วครับโชว์แล้ว ตะวันเต้นบ้างสิลูกเต้นบ้างตะวัน เออ
เต้นไปดิ เต้นไป เต้นไปเต้นละ
ตะวันเต้นสิลูกเต้นไปหมด บุญส่งงัดแล้วนะคะงัดทั้งงัดทั้งงัดเลยค่ะบุญส่งเนี่ย เหนื่อยแล้วครับพ่อเต้ยผมเต้นเหนื่อยแล้วครับ วัน
ตะวันเต้นกันเร็ว
เนาะ
เต้นดิเต้นเร็วเต้นเร็ว ตะวันเต้นเร็ว มาพี่มา
ดูพี่ควานเต้ยนะคะจะสั่งน้องตะวันเต้นได้หรือเปล่านะคะ วันโชว์เต้นหน่อยลูก
เต้นดิเต้นกันเต้นเร็วเต้นเต้นเต้นเร็วเต้นกัน
อ่ะโชว์ครับโชว์
เต้นกัน เต้นดิ เต้นเร็วเต้นกัน เต้นเต้นเป็นมั้ง
บอ <laughs> พี่ควานเต้ยบอกว่าสั่งตั้งนาน เราไม่ได้ฝึกน้องตะวันเต้นนะคะ
ตะวันมาพี่มาเบิ่งเร็ว
ดูตัวอย่างพี่เขาเลยลูก เออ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 
เต้นไปดิ เออเต้นไป เออเต้นไป เออ บ้านเขาเห็นเบิ่งกัน
เป็นอย่างพี่ละลูก กอดพี่เขาอยู่
มันก็อยากยอมครับ
ตะวันอยากเล่นกับพี่บุญส่ง เขา โชว์งาแข่งกันแล้วค่ะนะ
ได้จับได้เบอร์ได้
ดูนะคะพี่น้ำทิพย์เราก็สายโยกนะคะโยกทางนู้นนะคะ
เอาที่น้องตะวันเพิ่นเฮ็ดอิหยังเป็นแนว
อ๋อ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะพ่อไม่ได้หัดเยอะ
บ๊ายบายยังอยู่ อ๋อ
เอาแค่นั้นพอแล้วก็เก็บ ก็เก็บได้บ้างไม่ได้บ้าง
เอาสวัสดีครับลูกสวัสดีครับวัน เอาสวัสดีลูกสวัสดี
เราไม่ได้หัดน้องตะวันเป็นช้างแสดงช้างโชว์นะคะ
งงครับงงครับ งงงงง
เพราะน้องเป็นช้างเพศผู้พ่อเลยไม่อยากหัดนะคะ
เอาสวัสดีครับลูกสวัสดีครับวัน สวยครับน้อง
ลาครับว่าลูก
เอาสวัสดีครับวันเอานี่ไหม
เอาวิตามินซีวิตามินซีเบิ่งปอพอได้กินวิตามินซีเลยมื้อนี้
นี่เด้ของกินนี่โอ้ย
เอามาหล่อเลยวิตามินซีวันนี้ยังไม่ได้กินวิตามินซีเลยนะคะ
เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว
เดี๋ยวจะให้พี่ควานเต้ยเอาวิตามินซีให้น้องทานนะคะวันนี้
ตะวัน โอ้ย บ่คือหรอกครับ บ่แม่นเจ้าของเพิ่นเด้อเพิ่นก็บ่ค่อยเชื่อ
เด้เบิ่งของไอ้แอนน่ะเปิดปานมันหน่วยนึงล่ะเฮ็ดเป็นคำล่ะ
นี่ครับ
ของมันหน่วยนึงปาดเอาซุปเลยเขาก็บ่ฮู้หรอกว่าเฮาเต็มเฮาก็เต็ม
เอาเดี๋ยวเร็วของกินมา มาเร็ว มาพี่
เอามาหาเม็ด
คือดอก บ่เฮ็ดเลยครับบ่สนใจเลย
ต้องมีของกินค่ะน้องตะวันต้องมีของกินล่อถึงจะทำได้
เอาเดี๋ยว นี่ไหมนี่ไหม
อันนี้ของกินให้ได้ทุกอย่างอะ
เต้ยเอาวิตามินซีป่อน เอาเทละเม็ด2 เม็ดก็ได้
มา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  เอาเร็ว
ละแต่วิตามินซีลูก
ญาติผู้ใดบุ
เอาเร็ว
ยัน
มา
มา
บ่เคยพอครับ บ่เคยพอครับ
<laughs> อย่ากลัวควานพี่บุญส่งนะคะ
เร็วมา มาเร็วมา เอาเร็ว
ครับก่อนลูกครับ
สวัสดีครับกัน
ครับก่อน
เห็นบ่นี่วิตามินเนาะสวัสดีครับกันเร็ว
วิตามินซีครับ
ครับกัน
เอาใส่มือเลยกินได้ใส่มือเลยก็ได้
เอาสวัสดีครับกันเร็วครับกันสวยๆครับกันเดี๋ยวครับกัน
ครับตะวันครับก่อน <laughs> บุญส่งขอด้วยนะคะบุญส่ง
เอาไป ครับพี่ ครับสวย ครับกันเร็ว ดัง
เอาไม้เอาไม้ตะวันเอาไม้ลูก
ดัง ครับกันเร็ว
ทำสวยๆสิตะวัน
ครับ ญาติโห
กลัวกลัวกลัว ให้บุญส่งกินด้วย
สวัสดีครับกัน ครับเร็วครับกันสวยๆครับ
ยาวิตามินซีเม็ดใหญ่นะคะ
ครับกันเร็ว ครับกัน
น้องกินได้นะคะ
บ่คือหรอกครับต้องให้คนเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ ฝากแต่เชือก
แม่แอนยังสั่งได้เลยนะคะ
ฮะ
แม่แอนก็สั่งได้นะคะ
ครับแม่เป็นคนเพิ่นเด้ครับผม นี่นะครับสร้างแต่ละเชือกเพิ่นก็ ต้อง มีคนเพิ่นอยู่เนาะพี่เนาะ
แมนจ้า
เฮาบ่เคยเลี้ยงเฮาก็ เอาบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายสวยๆบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเด้อ
ตะวันครับก่อนลูกครับก่อน
ครับดี เลี้ยวเลี้ยว
หมดแล้วของกินหมดแล้ว <laughs> ตะวันรู้นะจ๊ะของกินหมด
นี่เห็นมั้ยนี่เอานี่ให้กินเอาไปดิครับเอาลูกครับ
เสียงมือเสียงมือเสียงหลัง
ครับเร็ว ครับสวยๆครับกันครับดิเออ
เออเอามือเอามือไม่สวยมือไม่สวย
เออครับดิ มือ บนสูงนำบนสูง คือเหรอครับ ควานเตยยังไม่ได้เลยควาน
ควันเต้ยพี่ควันเต้ยสั่งน้องตะวันไม่ได้เลยนะคะ น้องไม่ยอมทำตามเลยค่ะ พี่บุญส่งมาจากไหนคะมาจากเดินเล่นเหรอคะ
ครับมาจากออกกำลังกายครับไม่ค่อยได้เดินเช็คเทีย
อ๋อ
ครับดูบุญส่งด้วยครับถอยถอยถอย
ออกกำลังกายนะคะมา ก็เลยแวะมาหาน้องตะวันนะคะ
หน้าตั้งตั้งเลยเขาหิวแล้วครับหน้าตั้งครับผม หน้าตาหล่อเลยนะ เฮ้ย
บ้านคบกันนะน้องเอามาอีกอันนึง น้องตะวันมาเอานี่ลูก
สับปะรดจากผู้ใหญ่ใจดีวันที่มาแจก อัน อย่างจอดที่วัดใต้
วันที่23นี้จะเป็นวันเกิดน้องตะวันนะคะ จะมี FC จากแดนไกลนะคะจัดงานวันเกิดให้น้องตะวันนะคะ พี่ๆแม่ๆ FC ท่านใดอยากร่วมจัดงานวันเกิดให้น้องตะวันได้นะคะติดต่อทางแม่แอนเลยนะคะ
เป็นไง นี่กัน
ทำไมอ่ะ บุญส่งถือสับปะรดเดินหนีน้องเลยนะคะน่ะ
ไปไหนอ่ะ
อ้าวของตัวเองก็มีอ่ะไปแย่งพี่ทำไมนะไปแล้ว <laughs> พี่บุญส่งเดิน หิ้วหนีเลยนะคะพี่บุญส่งหิ้วหนีเลยค่ะน้องตะวันจะไปแย่งนะคะ
เย้
มือตะวันมือ
คือพวกเขา
มีดพวกเขาไ่ได้รับแต่เทียตีนั้น
เอากินลูก โอ้
นะคะน้องตะวันกับพี่บุญส่งกินหญ้าด้วยกันนะคะ ตะวันไปจับหน้าพี่เขาทำไมล่ะลูก เล่นโซ่แล้วพี่ควานเต้ยน้องตะวันเล่นโซ่
แม่อย่าไปกินโซ่กันเด้อ ดึงโซ่ลงให้นะครับว่ามันหนักนะยานสร้างนะครับ
แม่ยันพี่พนัก
ครับยานพี่เป็นหนักครับ
เลยสิซอยพี่เนาะ
ครับพอแล้วครับ
จะลอดท้องพี่เลยนะเขาเคยลอดท้องพี่แม่สายฟ้านะคะ คันค่ะคัน โอ้ยเสาก็มีลูกถูเสาก็ได้ไม่ต้องไปถูพี่
เป็นต้มหมูมักนิดหน่อยครับอยู่น้ำเด็ดเบิดมือ
อ๋อพี่บุญส่งชอบเด็กนะคะอยู่กับเด็กได้ทั้งวันเลยพ่อเต้ยบอก เป็นหนุ่มหล่อรักเด็กนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะแม่แอนฝากโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ ครอบครัวน้องตะวันจะได้มี โรงช้างอยู่กันนะคะตอนนี้น้องตะวันอยู่เชือกเดียวนะคะ แม่ดอกเอื้องพี่น้ำทิพย์ พี่น้ำค้างนะคะอยู่ข้างนอกโรงช้างหมดเลยค่ะวันไหนฝนตกก็จะแฉะหน่อยนะคะนอนไม่ได้นะคะ ฝากโครงการสร้างบ้านให้ครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะ เฮ็ดอย่างเขาละนั้นลูก ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ ผมย้านค้ำครับ
พี่บุญส่งจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ครับผมกลัวค่ำครับ
กลัวคำ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม